สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลประจำเดือนมกราคม 2568 นะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนนั่นเองนะคะ ก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ค่ะ ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ และยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวตุลเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Judgment ค่ะ ไพ่5ไม้เท้านะคะ สี่ดาบ และเป็นไพ่1ไม้เท้า ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาค่ะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูเนาะ มีชาวธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุมด้วยนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลบางคนเนี่ย บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ มีคนรอบข้างเข้ามามีอิทธิพล นะคะ ในความสัมพันธ์เนาะ อาจจะเป็น คนรอบข้างนี้อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้ อาจจะเป็น เพื่อนของเขาเพื่อนของเราหรือครอบครัวของเขาครอบครัวของเราอะไรประมาณนี้ชาวบ้าน1ชาวบ้าน2ชาวบ้าน3นะคะ เข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนที่คุณคุยอยู่นะคะ ค่อนข้างที่จะมีปัญหา นะคะ เข้ามาวุ่นวาย เข้ามาจุ้นจ้านอะไรประมาณนี้เนาะ ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันก็ลุ่มๆดอนๆนะคะ2นะคะ มีคนไม่เห็นด้วยมีคนไม่เห็นด้วยนะคะ ดูว่าคุณกับเขาไม่เหมาะสมกันอะไรประมาณนี้เนาะ ก็วิพากษ์วิจารณ์นะคะ ประมาณนี้ก็ได้เนาะ หรือบางคนนะคะ อยู่ในความสัมพันธ์ที่ มีปัญหาคาราคาซัง นะคะ มีปัญหาคาราคาซังเนาะแล้วก็แก้ไขไม่ได้นะคะ ประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะ สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยค่ะ แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะ เพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลลัคนาตุลในช่วงเดือนมกราคม 2568 เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ควีนถือเหรียญค่ะ ไพ่9ไม้เท้านะคะ ไพ่ ไฮพิเทสค่ะ และเป็นไพ่10ไม้เท้า ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะ ในเรื่องของความรักเนาะก็มองว่าปัญหาเก่าๆเดิมๆก็จะกลับเข้ามาอีกนะคะ ซึ่งมันก็เป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้ ปัญหาคาราคาซังยังคงอยู่นะคะ แล้วก็ยังจะต้อง แบกรับ ความรับผิดชอบต่างๆไว้อยู่นะคะ ซึ่งไม่รู้สึกถึงพลังงานของความหนักอกหนักใจเช่นเดียวกันนะคะสำหรับชาวตุลเนาะแล้วก็ยังไม่ได้มีการ take action ในการแก้ไขปัญหาใดๆนะคะ ยังคงนิ่งๆอยู่แล้วก็แบกรับปัญหาไปนะคะเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ความคิดและความรู้สึกของชาวราศีตุลลัคนาตุลกับคนคนนั้นที่คุณคิดถึงนะคะ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครอยู่ในสถานะไหน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า คุณและเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวตุลก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นนะคะ มาดูกัน ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่5เหรียญนะคะ ไพ่1ดาบค่ะ ไพ่7ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ไฮโรแฟนต์ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้ ไม่สัมผัสได้ถึงพลังงานของความเหนื่อย ของความ คิดไปเอง การจินตนาการ การฟุ้งซ่านนะคะ กับความสัมพันธ์นี้ที่ตัดสินใจไม่ได้สักที คุณเอาจริงๆแล้วตัวคุณยังอยากที่จะติดตาม ยังอยากที่จะ ดูแลเขานะคะ แต่เหมือนกับตัวคุณ ไม่ได้อะไรกลับมาเลยอะ แต่ทั้งที่คุณก็อยากได้รับการดูแลเช่นเดียวกัน แต่คนคนนี้ ก็ไม่ได้ดูแลคุณ นะคะ คุณรู้สึก ถึง ความโดดเดี่ยว คุณรู้สึกถึงความที่โอเคเราเป็นที่พึ่งให้เขาแต่เขา ไม่สนใจอะไรเราเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ยังไงก็ตามคุณก็ยังอยากที่จะมีคนคนนี้อยู่เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนที่ชาวราศีตุลลัคนาตุลคิดถึงค่ะ คนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ Justice ค่ะ Hermit เด็กถือถ้วยนะคะ Empress ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ คนที่คุณคิดถึงอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ ธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก มีชาววันจันทร์มีชาววันศุกร์นะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ คนคนนี้คิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาคิดว่าคุณใจดีแล้วก็ยอมเขาอะยังไงคุณก็ยอมเขา แค่เขาพูดอะไรนิดนึง แค่เขา เอะอะอะไรนิดนึง คุณก็ยอมเขาแล้วอะไรประมาณเนี้ย เหมือนกับ ยังไงคุณก็ฟังเขา ยังไงคุณก็เชื่อฟังเขา ยังไงคุณก็ต้องยอมเขา นะคะ แต่ถามว่าตัวเขารู้สึกดีกับคุณไหม รู้สึกรักคุณไหม เขารู้สึกว่าคุณคือ safe zone ของเขา คุณคือคนที่อยู่เคียงข้างเขามาตลอด คือหันมาเมื่อไหร่ก็เจออะ เพราะฉะนั้นการหันมาเมื่อไหร่ก็เจอ มันทำให้ตัวเขาอะ ไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณนัก เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าคุณให้ความสำคัญกับเขามากๆนะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะ ซึ่งสามารถสลับกันได้ เป็น vice versa ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่ Temperance ค่ะ ไพ่สี่ถ้วย 9ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ Strength ค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์นี้ ไม่รู้สึกว่าจะยังคงอยู่นะ แต่มันจะเป็นความคงอยู่ที่ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยแล้วก็ยากลำบากในการเอาอกเอาใจในการทำความเข้าใจนะคะสิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณอยากได้เขาให้คุณไม่ได้ คุณมีแต่เป็นฝ่ายให้เขาอย่างเดียวนะคะดังนั้นหมายมองว่าค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า เอาไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะอัศวินถือดาบค่ะ ไพ่หนึ่งถ้วย อัศวินถือไม้เท้า และเป็นไพ่ Lover ค่ะชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ สิ่งที่ไพ่ให้คำแนะนำในเรื่องราวของ ความรักในช่วงเดือนมกราคมไพ่บอกว่าโอกาสมันสำคัญนะการให้โอกาสคนอ่ะเป็นสิ่งสำคัญแต่การให้โอกาสแบบ คนคนนั้นแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วเขาทำผิดอยู่บ่อยๆแล้วเรารู้สึกบั่นทอนตัวเองมันก็ไม่ควร นะคะเพราะว่าถ้าหากว่าคุณให้โอกาสเขาโดยที่ เขาทำผิดซ้ำๆแล้วเขาไม่รู้สึกสำนึกหรือไม่รู้สึกถึงคุณค่าของโอกาสที่คุณให้อ่ะมันจะกลายเป็นว่าโอกาสนั้นกลับมาทำร้ายตัวคุณนะคะ เนาะประมาณนี้นะคะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ